เดี๋ยวเราจะไปตามหาไอติมอินเดียกัน อ่านว่าอะไร
ร้านยำค่ะ
ร้านยำ ทำไมร้านยำขายไอติม
คนละยำค่ะ
เอาอัลมอนด์อันเล็กค่ะ มันจะหวานหวานๆนิดนึง แล้วก็เป็นกลิ่นนม แล้วก็มีอัลมอนด์ อันนี้มันจะเป็นรสพิสตาชิโอกับกุหลาบ อันนี้มันจะเป็นกลิ่นกุหลาบนิดนึงและหอมดี แล้วก็มีพิสตาชิโอนิดนึง ใครที่อยากกินไอติมสไตล์อินเดียก็มาที่ร้านยำได้เลยค่ะ ไม่ได้ขายยำนะขายไอติม ปกติเวลาคนเขาไปอินเดียกันสิ่งที่เขาจะสั่งก็คือจาย จะเป็นชาร้อน แล้วก็มีแบบเย็นด้วย ลองชิมดูนะ แบบร้อนมันจะหวานน้อยกว่าปะลองแบบเย็นดู หวานหวานๆแล้วก็มีกลิ่นขิง แล้วก็เหมือนนม แต่ก็อร่อยดี เดี๋ยวเราจะไป